สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกันกับแม่จอยคือเก่านะคะ ที่ช่องของ Mae Joy Show เนาะมื้อนี้นะคะแม่จอยสิพามาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสำหรับคนที่แบบว่าอยู่ในเมืองนะคะบ่มีน้ำ บาดาลน้ำบึงธรรมชาตินะคะ เป็นน้ำประปาเนาะบางคนนะคะ น้ำประปาเฮ็ดแล้วมันบ่แดง มีวิธีแก้แบบใดเนาะมื้อนี้แม่จอยก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้นะคะ ตามคอมเมนต์ที่ถามเข้ามาหลาย ๆ คนเนาะที่มีปัญหาเกี่ยวกับการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วมันบ่แดง เพราะว่าเป็นน้ำประปานะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่กับต้นไม้แล้วมันสีงามนะคะเฮ็ดให้ผัก ถ้าเป็นผักกินใบอ่ะมันสิกรอบสิหวาน แต่ถ้าเป็นผลไม้น่ะผลไม้สิมีรสชาติที่หวานนะคะแม่จอยทดลองมาแล้วเนาะใส่ มักนัดนะคะ สับปะรดเนาะ คือหวานฉ่ำแฮงนะคะ แม้แต่ตรงที่เป็นเนื้อเขียวเนื้อที่ออกขาวๆอ่ะ ยังหวานเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราไปเฮ็ดกันเลยเนาะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะก็มีแค่ 3 อย่างนี่เนาะแม่จอยใช้แค่ 3 อย่างนะคะ นี่นะคะก็คือน้ำปลายี่ห้อใดก็ได้เนาะแต่แม่อยู่ในครัวเฮาของแม่จอยมีตัวนี้นะคะ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ มีไข่ที่แม่จอยเฮ็ดหลายเพราะว่าแม่จอยใส่หลายนะคะ ถ้าไผใส่หน่อยก็ไข่1ฟอง ก็พอแล้วเนาะ <coughs> ถ้าไผ บ่ได้ใส่หลายคือแม่จอยเนาะแต่ว่าแม่จอยใส่หลายนะคะแม่จอยเฮ็ดไว้หลายเนาะ ไข่1ฟองนะคะ ต่อ ชูรส น้ำปลาอย่างละ1ช้อนนะคะ คือ1ต่อ1เนาะถ้าไผใส่หลายอย่างสมมุติแม่จอยใส่4ฟองกะชูรสกับ4ช้อนน้ำปลากับ4ช้อนเนาะง่ายๆกันเลยนะคะ แล้วก็น้ำนี่นะคะสำหรับคนที่มีเป็นน้ำประปานะคะ ให้เปิด <coughs> น้ำประปาทิ้งไว้ในขวดหรือว่าทิ้งไว้ในภาชนะเนาะถ้าง่ายที่สุดก็คือเปิดใส่ในขวดที่เฮาสิ เอามา หมักปุ๋ยนะคะแม่จอยแนะนำให้ใส่เป็นขวดพวกขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ขวดพวกเนี้ยเพราะมันสิแข็งแรงเนาะถ้าเป็นขวดน้ำที่เฮาน้ำดื่มเฮาน่ะมันสิบางนะคะ เวลามันมีแก๊สมีหยังแล้วมันสิดัน มันสิเฮ็ดให้ขวดมันเบ่งมันสิตั้งบ่อยู่แบบนี้มันสิล้มแต่ว่าขวดตัวนี้มันแข็งแรงนะคะเนาะก็เอาเปิดน้ำทิ้งไว้จนมันขึ้นขี้ตะไคร่น้ำแบบนี้นะคะเฮาค่อยนำมาเฮ็ด นำมาหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะหรือว่าถ้าไผมีหัวเชื้อเก่านะคะ เอาหัวเชื้อเก่ามาผสมลงไปในขวดที่เฮาสิหมักกับน้ำ ประปาเฮานั่นแหละน้ำในบ้านเฮานั่นแหละนะคะ ให้มันเป็นสีแดงๆหน่อยๆแบบนี้ แล้วเฮาก็ใส่ส่วนผสมเพิ่มเข้าไปเนาะอันนี้คือตัวที่เฮามีหัวเชื้อนะถ้าไผบ่มีหัวเชื้อก็เปิดน้ำทิ้งใส่ขวดแบบนี้ไว้นะคะ ให้มันเป็นเขียวๆแบบนี้แล้วเฮาค่อยมาเฮ็ด น้ำจุลินทรีย์อีกทีนึงเนาะอยากมาเบิ่งวิธีทำกันนะคะ <coughs> เนาะวิธีทำก็ ตีไข่ลงไปเลย นะคะ ตีไข่ลงไปเลยนะคะเพราะว่าแม่จอยใส่หลาย ต้องใส่ต้นไม้ในสวนอ่ะพุทรามะกะทันก็ออกหมากแล้วนะคะ ต้องบำรุงให้หวานไผสิใส่เปลือกไข่ลงไปในนี้ก็ได้นะคะบ่ใส่ก็ได้เปลือกไข่เอาไปตากแห้งแล้วก็บี้ใส่โคนต้นไม้เฮาก็ได้นะคะ นะคะ ไข่4 ฟองนะคะ ชูรสกับ4 ช้อน1 ต่อ 1เนาะ ซ้อนแกงเฮานี่แหละค่ะ1บ่ต้องเต็มจนพูนนะคะ2 3 4โอ้6 6 6 6นี่นะคะ น้ำปลาก็4 ช้อนคือกันนะคะซ้อนแกงเฮา มันสีแดงไวนะคะถ้าเฮามีน้ำประปาแล้วเฮา เฮ็ดแบบแม่จอยบอกเนาะแล้วก็ตีนะคะแต่ถ้าไผมีน้ำ ในบ่อบาดาลบ่อ ห้วยหนองคลองบึงเฮาน่ะเอามาเฮ็ดเลยค่ะแดงไว น้ำห้วยหนองคลองบึงเฮาบางขวดก็สิได้สีเขียวก็บ่เป็นหยังนะคะ สีเขียวก็มีประโยชน์คือการใช้ได้คือกันบางขวดก็สิได้สีแดงถ้าน้ำธรรมชาตินะคะ ตีให้มันแตกเครือจังกับเฮา สีทอดนะคะประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วก็เอาลงในขวดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ แต่ส่วนมากถ้าเป็นน้ำบาดาลนะคะกระแดงคือกันนะคะน้ำบาดาลน้ำ ประปาถ้าเป็นประปาภูเขากระแดงนะคะ ประปาที่บ่ได้ใส่คลอรีนอ่ะบ่ต้องไผบ่อยากตากก็ได้นะคะถ้าบ่อยากรอเวลาตากเนาะ นี่นะคะเราก็เอาลงไปเลยขวดละ1 ช้อนนะคะทุกอย่างตีผสมกะว่ามันละลายแล้วเนาะ ขวดละ1 ช้อนนะคะ ก็ใส่ลงไป นี่นะคะ ไปเลย ถ้าขวดใด นี่ ที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหัวเชื้อตัวเก่าก็คือขวดนี้เนาะเป็นการขยายหัวเชื้อนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้นะคะ อันนี้ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ <coughs> แม่จอยวางไว้ตามสวนเนาะขยายไว้ทั่วสวนใกล้ตรงไหนก็คือไส้ตรงนั้นนะคะ นี่แล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาไว้ เพราะว่าเวลามันหยังมาโดนแล้วมันสิ ปิดแน่นปิดบ่ต้องแน่นหลายนะคะแน่น กะว่าเวลามันไม่หยังหมูมากาไก่มาโดนมันแล้วมันล้มลงไปมันสิบ่ไหลออกนะคะ แล้วก็ตั้งตากแดดไว้เลยนะคะบ่ต้องย้าย ให้ถึกแดดมืดมือยิ่งดีนะคะ นี่บ่ต้องย้ายเข้าล้มเข้าหยังตั้งไว้แบบนี้เลยนะคะ พอสีมันเริ่ม พอมันเป็นสีแดงถ้าสีแดงจางลงแสดงว่าจุลินทรีย์ของเขาหมดอาหารเฮาก็คือมาเติมพวกไข่ที่เฮาตีไว้เนี่ยนะคะให้เขาก็สีแดงอยู่คือเก่านะคะ นี่เนาะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หวังว่า ทุกคนก็สิได้ วิธีการแบบง่ายๆนะคะ หาในเครื่องครัวเฮามาเฮ็ดจุลินทรีย์กันเนาะ ก็เสร็จสิ้นลงไปเนาะการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ง่ายๆ แค่ใส่แค่3อย่างแค่นี้เนาะสำหรับไผที่ใส่น้อยนะคะ ไข่ฟองนึงสิได้อยู่ประมาณ5ขวด 5ขวดโคกของเฮาเนี่ยนะขวด ที่น้ำโคกเฮากินธรรมดานะคะเนาะกะไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ถ้าไผ เป็นน้ำประปาลองเฮ็ดแบบแม่จอยว่าบอกแชร์ให้นี่ก็ได้เนาะสำหรับมื้อนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าขอบคุณหลายๆทุกคนที่กดเข้ามาเบิ่งขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทั้งการติชมหรือว่า มาเป็นกำลังใจให้แม่จอยเนาะนะคะสำหรับวันนี้แม่จอยก็ต้องขอลาไปแล้วเดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอย่างดีๆแม่จอยซื้อมาแชร์ให้อีกกะแม่จอยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่จอยนำนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะมีอย่างดีๆแม่จอยก็เสียมาแชร์ให้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ